เรื่องราวที่จะเล่าในค่ำคืนนี้มันได้เกิดขึ้นมาเมื่อประมาณ ยี่สิบ ปีที่แล้วครับ มันเป็นเรื่องราวประสบการณ์เจอผีของผู้หญิงคนหนึ่ง ที่มีโอกาสได้เจอเจอมากับตัวเอง ซึ่งผีหรือว่าวิญญาณที่เธอได้มีโอกาสเจอเจอนั้น มันก็ไม่ใช่ใครที่ไหนอื่นไกล แต่เป็นแฟนหนุ่มของตัวเอง ที่เพิ่งได้ตายจากไปอย่างกระทันหัน หรือจะเรียกง่ายๆว่าตายโหงนั่นแหละครับ ชีวิตของมนุษย์เรานั้นมันก็เป็นธรรมดาที่อยากจะมีคู่ครองคู่ชีวิต ยิ่งกำลังเป็นวัยรุ่นอายุยี่สิบต้นๆ ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย ก็อยากที่จะมีคู่กันทั้งนั้นจริงไหมครับ น้อยคนนักที่อยากจะอยู่ตัวคนเดียว หลายคนก็อาจจะด้วยความผิดหวังจากความรักมาเยอะ ก็เลยได้เข็ดขยาดจากความรักไปเลย ไม่อยากที่จะเจ็บปวดอีกต่อไปแล้ว ก็เลยอยากอยู่ตัวคนเดียวอะไรแบบนั้น สาเป็นนักศึกษาจากมหาลัยแห่งหนึ่งครับ เธอกำลังเรียนอยู่ปีสาม ซึ่งมันก็เป็นธรรมดา เธอเองก็มีหน้าตาดีไม่ใช่น้อย จึงได้มีหนุ่มๆเข้ามาจีบกันมากมายหลายคน เพียงแต่ว่าสานั้นไม่ได้สนใจใครเป็นพิเศษ จนกระทั่งวันหนึ่ง เธอได้ไปเตะตาต้องใจกับผู้ชายคนหนึ่งที่ชื่อสอง เป็นนักศึกษาปีสามเหมือนกัน หลังจากที่ทั้งคู่ได้รู้จักกันเรียบร้อย ก็โทรคุยกันอยู่แทบจะทุกคืน บางคืนก็ออกไปนั่งกินก๋วยเตี๋ยวข้างทางด้วยกันบ้าง สากับสองนั้นก็เหมือนคู่รักหนุ่มสาวทั่วไปนั่นแหละครับ ที่มักจะพากันไปไหนมาไหนด้วยกันอยู่ตลอดบ่อยๆ มันก็เหมือนกับเพื่อนๆคนอื่นๆที่เขามีคู่ ก็ต้องไปเที่ยวด้วยกัน ไปกินข้าวด้วยกันอยู่แล้วเป็นธรรมดา จนกระทั่งวันหนึ่งครับ ที่มันเป็นช่วงปิดเทอม ทั้งสองต่างก็พากันกลับบ้านของตัวเองทั้งคู่ เพียงแต่ว่าพวกเขานั้นต่างก็อยู่ในจังหวัดเดียวกัน อำเภอเดียวกัน แต่อยู่กันคนละตำบลก็เท่านั้น จึงสามารถที่จะขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปหากันได้อย่างไม่ยากเย็นนัก ระยะทางมันไม่ได้ไกลอะไรขนาดนั้น ยังไงก็มีมอเตอร์ไซค์คู่กายกันอยู่แล้ว วันนั้นแถวๆหมู่บ้านใกล้เคียงกับหมู่บ้านของสา มันได้มีงานวัดเกิดขึ้น มีของเล่นต่างๆมากมาย ไม่ว่าจะเป็นปลาลูกโป่ง ไม่ว่าจะเป็นสาวน้อยตกน้ำ ไม่ว่าจะเป็นสอยดาว เธอก็เลยได้ชวนเพื่อนๆหมู่บ้านเดียวกันไปเที่ยวงานวัด แฟนหนุ่มอย่างสองพอได้รู้ข่าว ก็เลยอยากที่จะไปเที่ยวงานวัดด้วย เพียงแต่ว่าค่ำคืนนั้นเขาดันมีธุระด่วนให้ต้องไปทำ จึงไม่สามารถที่จะไปเที่ยวกับเธอได้ สาก็ไม่ได้ว่าอะไรหรอกครับยังไงเธอก็มีเพื่อนๆพาเที่ยวงานวัดอยู่แล้ว แม้จะเสียดายก็ตามเถอะ ที่แฟนหนุ่มอย่างสองไม่ได้มาเที่ยวด้วย แต่ทำยังไงได้ล่ะครับ ในเมื่อมีธุระให้ต้องไปทำมันก็ต้องไปปฏิเสธไม่ได้อยู่แล้ว สาก็เที่ยวงานวัดดูมหรสพต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นหนังกลางแปลงไม่ว่าจะเป็นหมอลำซิ่ง เธอก็ไปเล่นของเล่นต่างๆ ทั้งม้าหมุนทั้งปาลูกโป่งทั้งชิงช้าสวรรค์ เธอก็พากันเล่นไปกับเพื่อนๆจนประมาณเที่ยงคืนได้ ก็เลยได้ชวนเพื่อนๆว่ากลับบ้านกันเถอะ เพื่อนๆของเธอเองนั้นก็พากันง่วงเหมือนกัน ก็เลยได้พากันเดินออกมาจากวัด เพื่อที่จะไปขึ้นรถมอเตอร์ไซค์ที่ได้จอดเอาไว้นอกตัววัด พอเดินพ้นออกมาจากประตูวัดมองไปที่รถที่จอดอยู่ไม่ไกลนัก สากลับได้เห็นสองแฟนหนุ่ม นั่งอยู่บนเบาะรถของเธอ แต่เห็นเพียงแค่ด้านหลังเท่านั้น เพราะว่าเขานั่งหันหลังมาให้ทางนี้ สาแปลกใจไม่ใช่น้อยเลยล่ะครับ คิดว่าแฟนหนุ่มทำธุระเสร็จแล้วเหรอ แต่นี่มันก็เที่ยงคืนแล้วนะยังจะมาอีกทำไมกัน ทำไมไม่นอนล่ะ คงจะคิดถึงมากละมั้ง เมื่อได้เห็นว่าแฟนหนุ่มมาหาแบบนี้ สาก็เลยได้รีบเดินไป อยากจะไปถึงรถมอเตอร์ไซค์ที่มีแฟนหนุ่มนั่งรออยู่เร็วๆ ก็เลยได้กลายเป็นว่าเดินไม่รอเพื่อนด้วยซ้ำ จนเพื่อนๆต้องพากันตะโกนตามหลังมาว่า สาแกจะรีบไปไหนวะปวดท้องขี้หรือไง มอเตอร์ไซค์มันไม่หนีไปไหนหรอกนะ สาหยุดเดินก่อนที่จะหันหน้ากลับมาหาเพื่อนๆพร้อมกับรอยยิ้ม แล้วก็พูดออกมาว่า พอดีแฟนของฉันมารับกลับบ้านน่ะสิก็เลยรีบเดินไป พอเธอได้พูดออกไปแบบนั้น เพื่อนๆกลับพากันทำหน้างงๆครับ เพื่อนคนนึงบอกว่า แฟนที่ไหนของแกวันเนี่ยไม่เห็นจะมีใครเลย ไอ้สองมันมาด้วยเหรอวะ แล้วมันไปแอบอยู่ที่ไหน เมื่อเพื่อนได้พูดออกมาแบบนั้น มันก็เลยทำเอาสานั้นเป็นฝ่ายงงบ้าง สองก็นั่งอยู่ตรงที่เธอได้จอดมอเตอร์ไซค์เอาไว้ไง เพื่อนๆมองไม่เห็นเลยยังไงเลยได้พูดออกมาแบบนั้น สาก็เลยได้รีบหันกลับไปมองตรงที่ได้จอดมอเตอร์ไซค์เอาไว้ ที่เคยได้เห็นสองแฟนหนุ่มนั่งรออยู่นั่นแหละครับ เพียงแต่ว่าคราวนี้ เธอกลับไม่เห็นสองแฟนหนุ่มนั่งอยู่บนเบาะรถมอเตอร์ไซค์ของเธอแล้ว มันก็เลยทำเอาสานั้นต้องชะเง้อมองหาแฟนหนุ่มซ้ายขวาว่าไปไหน เมื่อกี้ก็ยังเห็นนั่งอยู่บนเบาะมอเตอร์ไซค์อยู่เลย จนเพื่อนๆที่เห็นเธอชะเง้อมองหาใครก็ไม่รู้ได้พูดถามขึ้นมาอยู่ครั้ง แกมองหาใครนะสา พวกฉันไม่เห็นที่มีใครอยู่แถวนั้นเลยนะ มันก็ทำเอาเธอถึงกับงงหนักมากเลยล่ะครับ มันอะไรยังไงกันแน่ล่ะเนี่ยแบบนี้ เธอไม่ได้ตาฝาดแน่นอน ที่เห็นแฟนหนุ่มของตัวเองมานั่งรออยู่บนเบาะรถ ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ หรือว่าจะเป็นลางบอกเหตุหรือเปล่านะ พอจิตใจของสาได้คิดไปในแนวทางนั้น มันก็ทำเอาเธอถึงกับใจหายวาบขึ้นมา ก็เลยได้รีบเดินไปที่มอเตอร์ไซค์ ค่อยๆถอยมอเตอร์ไซค์ออกมา เตรียมที่จะขี่รถออกไป สากำลังจะสตาร์ทมอเตอร์ไซค์ มันกลับได้มีเสียงโทรศัพท์มือถือดังขึ้นมา เธอรีบหยิบมือถือขึ้นมาดู มันเป็นสายโทรเข้ามาจากแฟนหนุ่ม ก็เลยได้รีบกดรับสายในทันที เพียงแต่ว่าเสียงในสายนั้น มันก็ไม่ใช่เสียงของแฟนหนุ่มของเธอ มันเป็นเสียงของเจ้าหน้าที่มูลนิธิ ได้โทรมาบอกว่า เจ้าของโทรศัพท์เครื่องนี้ประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตแล้ว ตอนนี้ศพอยู่ที่โรงพยาบาล รีบมาดูหน่อยนะครับ จะได้ติดต่อให้ญาติๆมารับศพไปประกอบพิธีทางศาสนา เบอร์นี้เป็นเบอร์เดียวที่เขาได้เมมชื่อเอาไว้ พอได้ยินแบบนั้น มันก็ทำเอาสาตกใจเป็นอย่างมากเลยล่ะครับ มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ จิตใจของเธอในตอนนั้น ถึงแม้จะตกใจไม่ใช่น้อยกับสิ่งที่ได้ยินมา แต่อีกใจก็ได้แต่ภาวนา ขอไม่ให้ใช่สองแฟนหนุ่มของตัวเอง ที่ได้ขี่รถไปประสบอุบัติเหตุ เธอได้แต่ชวนเพื่อนๆให้พาไปที่โรงพยาบาลหน่อย เพื่อนๆก็รีบพาไปในทันที พอไปถึงโรงพยาบาล ได้พูดคุยกับพยาบาลที่หน้าห้องฉุกเฉินแล้ว มันก็ไม่ได้มีปาฏิหาริย์แต่อย่างใดครับ ยิ่งพอเธอได้เห็นศพ ที่นอนอยู่บนเตียงนั้น มันก็ทำเอาสาแทบจะเข่าอ่อนหมดสิ้นเรี่ยวแรงในทันทีทันใด เพราะมันเป็นศพของสองแฟนหนุ่มของเธอจริงๆ ที่นอนอยู่บนเตียงหมดลมหายใจไปเสียแล้ว ไม่มีโอกาสที่จะได้พูดร่ำลากันเสียด้วยซ้ำ สาก็ได้แต่ร้องห่มร้องไห้เสียใจ ก่อนที่จะได้โทรไปแจ้งข่าวกับทางบ้านของแฟนหนุ่ม ซึ่งก็คือพ่อแม่นั่นเอง คนที่ได้เห็นเหตุการณ์บอกนะครับว่า มอเตอร์ไซค์ที่สองได้เป็นคนขี่นั้น มันได้วิ่งไปชนท้ายรถสิบล้อที่เขาได้จอดนอนอยู่ข้างทางเขาอย่างจัง เหมือนเหมือนกับว่ามอเตอร์ไซค์ที่สองได้ขี่ไปนั้นมองไม่เห็น ว่าข้างถนนตรงนั้นได้มีรถสิบล้อจอดอยู่ เพราะมันไม่ได้มีการเบรกแต่อย่างใด เหมือนจงใจขี่เข้าไปชนอะไรแบบนั้น บางทีเขาอาจจะโดนเจ้ากรรมนายเวรบังตาแล้วก็ได้ ก็เลยมองไม่เห็นแบบนั้น แถมยังขี่รถมอเตอร์ไซค์มาค่อนข้างที่จะเร็วอีก หมวกกันน็อกก็ไม่ได้ใส่ แรงกระแทกจากการชน มันก็เลยทำให้เขานั้นถึงกับคอหักเสียชีวิตคาที่ในทันที สาได้แต่มาคิดนะครับว่า ที่เธอได้เห็นแฟนหนุ่มมานั่งอยู่บนรถมอเตอร์ไซค์ของตัวเองนั้น อาจจะเป็นจิตสุดท้ายก่อนตายของเขา ที่อยากจะมาหาเธอละมั้ง ก็เลยได้มาให้เห็นแบบนั้น งานศพของสองแฟนหนุ่ม สาวก็ไปร่วมงานด้วยทุกวัน แล้วมันก็มีอะไรแปลกๆได้เกิดขึ้นกับเธอครับ เวลาที่เธอได้ขี่รถมอเตอร์ไซค์กลับบ้านหลังจากที่งานศพเสร็จสิ้นในทุกคืนแล้ว เธอมักจะมีความรู้สึกเหมือนกับว่า มีคนนั่งซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์ไปด้วย บางทีก็ได้กลิ่นน้ำหอมของแฟนหนุ่ม ที่ได้ใช้อยู่เป็นประจำ ซึ่งเธอจำกลิ่นได้เป็นอย่างดี แม้จะไม่ได้เห็นเป็นตัวเป็นตนชัดเจนขนาดนั้นก็ตาม แต่สาก็คิดว่าแฟนหนุ่มต้องตามมาส่งถึงที่บ้านอย่างแน่นอน เลยได้รู้สึกแบบนั้น แล้วเพื่อนๆของเธอเองก็มักจะพูดเป็นเสียงเดียวกันนะครับว่า เมื่อคืนพวกกูเห็นไอ้สองมันมานั่งซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์ของมึงกลับบ้านด้วย มันก็เลยยิ่งทำให้เธอนั้นมั่นใจมากว่า แฟนหนุ่มได้มานั่งซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์เธอไปส่งถึงบ้านจริงๆ แม้ว่าใจหนึ่งของเธอนั้นจะรู้สึกกลัว แต่อีกใจหนึ่งก็คิดถึงอยากจะเห็นหน้าอีกสักครั้ง สาได้แต่อธิษฐานบอกแฟนหนุ่มไปนะครับว่า ขอให้เขาไปดีเธออย่ามาทำอะไรแบบนี้อีกเลย เพราะอยากจะให้เขาได้ไปเกิดในภพภูมิที่ดีต่อไป ถ้ายังเป็นผีมาตามแบบนี้ มันก็แสดงว่าเขาไม่ได้เกิดในภพภูมิที่ดีเท่าไหร่นักอะไรแบบนั้น วันนั้นที่มันมาคืนสวดอภิธรรมศพคืนสุดท้าย สาก็ได้ไปช่วยงานตามปกติเหมือนทุกวันนั่นแหละครับ หลังจากที่พระได้สวดอภิธรรมเสร็จแล้ว เธอก็ขี่มอเตอร์ไซค์กลับบ้านของตัวเองพร้อมกับเพื่อนๆ เพียงแต่ว่าค่ำคืนนี้ สาวรู้สึกแปลกๆ มันเหมือนกับว่ามีคนเดินตามหลังเธออยู่ตลอด พอหันกลับไปมองกลับไม่เห็นจะมีใครเลยสักคนเดียว เธอก็ได้แต่คิดนะครับว่า อาจจะเป็นวิญญาณของสองแฟนหนุ่มเดินตามเธออีกแน่ ตอนที่ได้ขี่รถกลับบ้านนั้น เพื่อนๆที่พากันขี่รถตามกันมา ก็ไม่ได้มีใครพูดอะไรอีก หลังจากที่เพื่อนๆถึงบ้านกันหมดแล้ว มันก็เลยเหลือแค่เธอคนเดียว ที่บ้านอยู่ไกลที่สุด ต้องขี่รถกลับบ้านไปคนเดียว หางตาของสานั้นกลับได้มองเห็นในกระจกมองข้างว่า ด้านหลังเบาะรถของเธอนั้น มันมีสองแฟนหนุ่มนั่งซ้อนท้ายมาด้วยนะสิครับ ใบหน้าของเขาเศร้าๆมองๆมองดูเธอที่เป็นคนขี่มอเตอร์ไซค์ด้วยแววตาเศร้าๆเห็นแบบนั้นมันก็ทำเอาสาตกใจไม่ใช่น้อยเลยล่ะครับ เพียงแต่ว่ามันเห็นเพียงแค่เสี้ยววินาทีเท่านั้น เธออยากเห็นอย่างจะๆจังๆ ก็เลยได้หันหลังกลับไปมองด้านหลัง เพียงแต่ว่า เธอไม่ได้เห็นสองนั่งซ้อนท้ายเธออีกแล้ว สาได้แต่น้ำตาไหลอาบสองแก้มออกมา ใจหนึ่งก็ดีใจ ที่ได้เห็นแฟนหนุ่มอีกครั้ง แต่อีกใจก็รู้สึกกลัวยังไงก็ไม่รู้ คิดว่ายังไงซะ เขาก็เป็นผีไปแล้ว จึงได้แต่พูดบอกไป สองไม่ต้องเป็นห่วงเราหรอกนะ ไปที่ชอบที่ชอบของเธอเถอะ ไปเกิดในภพภูมิที่ดีนะ ซึ่งหลังจากนั้น สาก็ไม่ได้มีความรู้สึกว่ามีคนมานั่งซ้อนท้ายเธออะไรอีก หางตาก็ไม่เห็นว่ามีวิญญาณของแฟนหนุ่ม มานั่งซ้อนท้ายเธออีกแล้ว เธอขี่มอเตอร์ไซค์กลับถึงบ้านด้วยความปลอดภัย พ่อแม่ของเธอก็พากันมานั่งรอลูกสาวกลับบ้านอยู่หน้าบ้านยังไม่ได้นอนแต่อย่างใด พอจอดรถมอเตอร์ไซค์ได้ สาก็เดินไปกอดพ่อกับแม่ ด้วยความที่คิดถึงแฟนหนุ่ม แต่ไม่สามารถที่จะทำอะไรได้ คืนนั้นสาฝันเห็นแฟนหนุ่มเดินมาหา สองบอกกับเธอว่า ดูแลตัวเองดีๆนะ เราไปก่อนละ คงทำบุญร่วมกันมาแค่นี้ ก็เลยได้รู้จักกันแค่ช่วงสั้นๆ สองมาบอกพูดแค่นั้น แล้วก็เดินจากไปทั้งน้ำตา แต่สากลับได้รู้สึกตัวตื่นลืมตาขึ้นมา เธอกลับได้เห็นแผ่นหลังของผู้ชายที่คุ้นเคย เดินทะลุประตูห้องของตัวเองออกไป สารู้ดีว่าต้องเป็นสองแฟนหนุ่ม ที่มาบอกลาอย่างแน่นอน เธอก็ได้แต่น้ำตาไหลออกมาอย่างพรั่งพรูด้วยความคิดถึง แต่จะทำยังไงได้ล่ะ นอกจากต้องทำใจก็เท่านั้น เกิดแก่เจ็บตายมันเป็นเรื่องธรรมชาติ ที่สิ่งมีชีวิตบนโลกใบนี้ ต้องได้เจอกันทุกคนอย่างแน่นอนไม่มีใครหนีพ้น ซึ่งหลังจากนั้น มันก็ไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นมาอีกครับ วันต่อมา ตอนที่ทำพิธีฌาปนกิจศพที่วัดนั้น เด็กน้อยที่มาร่วมงานศพคนหนึ่ง ซึ่งก็น่าจะรู้จักกับสองเป็นอย่างดี เด็กน้อยคนนั้นได้พูดกับแม่ออกมานะครับว่า แม่ ดูพี่สองสิเดินตามพี่สาวคนนั้นอยู่ตลอดเลย แล้วพี่เขาไปโดนอะไรมา ทำไมใบหน้าถึงมีแต่เลือดแบบนั้นล่ะแม่ ทำไมพี่เขาไม่ไปหาหมอ เด็กน้อยพูดกับแม่พร้อมกับชี้มือไปทางสา ที่เดินช่วยงานไปมา ชาวบ้านต่างก็พากันเชื่อนะครับว่า เด็กน้อยจิตยังบริสุทธิ์อยู่ ก็เลยสามารถที่จะมองเห็นผีได้นั่นเอง แต่ก็ไม่ได้มีชาวบ้านคนไหนพากันหวาดกลัวแต่อย่างใด แม้จะพากันเชื่อว่าเด็กน้อยเห็นผีจริงๆก็ตาม เพราะชาวบ้านไม่มีใครได้เห็นอะไร แล้วจะพากันกลัวไปทำไมจริงไหมล่ะครับ หลังจากงานศพได้เสร็จสิ้นไปแล้ว ถ้ามีโอกาส ซาก็ได้ไปทำบุญใส่บาตรอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้สองอยู่บ่อยๆซึ่งเธอก็ไม่เคยที่จะได้เห็นวิญญาณของสองแฟนหนุ่มอีกเลย แม้แต่ในฝันเองก็ไม่เคยได้ฝันเห็นอีกเลยสักครั้ง สาก็ได้แต่คิดนะครับว่า แฟนหนุ่มของเธอคงจะได้ไปเกิดในภพภูมิที่ดีต่อไปแล้ว ก็เลยไม่ได้มาหาเธออีก สาเธอบอกกับผมนะครับว่า แม้เรื่องราวนี้มันจะผ่านมาหลายสิบปีแล้วก็ตาม แต่เธอก็ยังเคยแต่เธอก็ยังจำไม่เคยที่จะลืมเลยสักครั้งเดียว มันเป็นรักแรกที่มากกว่าความสูญเสียมากกว่าความเจ็บปวดทรมาน ก็เลยค่อนข้างที่จะฝังใจเป็นอย่างมาก แม้ว่าปัจจุบันนี้ เธอจะได้แต่งงานมีครอบครัวกับผู้ชายคนใหม่แล้วก็ตาม แต่เธอก็ยังไม่เคยลืมผู้ชายที่ชื่อสองคนนี้เลยสักครั้งเดียว ถ้ามีเวลาว่าง เธอก็ยังได้ไปทำบุญอยู่ที่วัด อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้สองอยู่ตลอด นี่ก็คือเรื่องราวประสบการณ์ครั้งหนึ่งในชีวิตของสา ที่เคยได้เจอเจอผีมากับตัวเอง แล้วผีที่เธอได้เจอนั้น มันก็เป็นแฟนหนุ่มที่ตายโหงของเธอนั่นเอง และนี่ ก็คือเรื่องราว ทั้งหมด